โหเขี้ยวพอกผงแบบเนี้ย นะครับคือต้องบอกว่า คนในป่าเนี่ยเขาใช้กันผี กันคุณไสย เนี่ย นะครับกันสัตว์ร้าย ทุกสิ่งอย่างเนี่ย อันนี้จะเจอเฉพาะ นะในพานจอมขมังเวทในป่า นะเขาให้ครูบาอาจารย์ทำให้ไว้ใช้กัน
ติ๊กบอก16,000
โอ้โห
1,200
นะ อันเนี้ยถ้าถามผมว่ามันเป็นเขี้ยวคุด คือทนสิทธิ์แบบเนี้ย คือต้องเป็นเขี้ยวที่ไม่ธรรมดา นึกออกไหมฮะแล้วที่ผมเจอมันจะเป็นแบบนี้หมดอ่ะ เขี้ยวอันนี้ ต้องบอกครับอันนี้เป็นของที่ นะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องรางที่ จอมขมังเวทเขาใช้กันไม่ว่าจะเป็นนายพรานเดินป่า ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกอะไรเสือโจรผู้ใหญ่บ้านกำนัน อันนี้เขาเรียกว่าเกิดขึ้นตามธรรมชาติแบบนี้นาเขี้ยวคุด ถ้าถามผมนะ นะครับเหมือนเขากวางคุดอะนะครับเขี้ยวที่เกิดทนสิทธิ์ตามธรรมชาติ ต้องพอกผงนะครับ เนี่ยข้างในพอกผงพุทธคุณพันผ้าแล้วก็ถัก ไม่ถูกนะเขี้ยวแบบนี้ แล้วคือ ต้องบอกว่าถ้าเวลาคุณดูหนังดูละครคุณจะเห็นนะเขาแขวนเขี้ยวแบบนี้ที่คอ นะครับ แฟนเพจผมจะรู้คำว่า เครื่องรางแท้ๆกันไหม อ่ะลองประมูลสักหนึ่งรายการ แฟนเพจผมจะรู้คุณค่าของเครื่องรางแท้ๆกันไหม ว่าเครื่องรางแท้ๆไม่ได้หาง่ายครับ เอาละครับ ใครได้อันนี้ไว้ใช้ก็ไม่ต้องกลัวฮะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณไสยไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายจะเข้ามาทำร้ายของมีคม คือถ้าเป็นของแท้ๆ ที่สมัยก่อนเขาใช้กันจริงๆทำใช้กันจริงคือต้องพอกผง เนี่ยพอกผงนะครับแล้วก็ถักเชือกใช้กันแบบนี้แล้วดูความเก่า นี่
7,000 บาทค่ะ
เห็นไหมฮะดูความเก่า โอ้โห18วิสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องครับ
ตอนนี้อยู่ที่7,000 บาทที่สมาคมนะคะ
เอาฮะใครได้ไปโชคดี อันนี้คือเครื่องรางที่ คนโบราณเขาใช้กันจริงๆของที่เกิดเป็นทนสิทธิ์ตามธรรมชาติครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าของที่มันเป็นอาถรรพ์ตามธรรมชาติเจอแล้วจึงเอามาทำพิธีกรรม ใช่ครับเจอแล้วจึงเอามาทำพิธีกรรมใช้ไม่ใช่ว่าใครก็จะมีโอกาสได้ใช้หรือได้ครอบครอง นะครับไม่ใช่ว่าใครก็จะมีโอกาสได้ใช้หรือได้ครอบครองนะ
13,000พี่สสนะขยี้ตัวเองนะคะ
ต้องคิดราคาแรกนะ
11,000 บาท
ถ้าใส่ทับตัวเองคิดราคาแรก 11,000 บาทนี่คือกติกาของเราอันนี้คือสิ่งที่ เกิดความ เป็นมหาอุดหรือเป็นทนสิทธิ์ตามธรรมชาติ เมื่อพระเกจิไปเจอหรือผู้ที่มีคาถาอาคมไปเจอ จึงจะเอามาทำพิธีกรรมก็เหมือนเขาทองแดงตับเหล็ก อากาศธาตุ เขากวางคุดเขาสารหิน นะคดขนุนคดมะพร้าว นั่นแหละครับ แท้นี่มันต่างจากเก๊เยอะ